สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ วันนี้ก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากนะคะ ที่ได้มีโอกาสได้พูดเรื่อง Soft Power อีกครั้งค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณทาง Dailynews นะคะ ที่ได้เชิญดิฉันให้มาพูดเรื่องนี้ค่ะ ก็ตั้งแต่รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมานะคะ ยังไม่เคยได้พูดเรื่อง Soft Power แบบจริงจังอีกรอบเลยนะคะ คือก่อนหน้านี้ก็จะขึ้นเวทีไหนก็จะพูดเพียงเรื่อง Soft Power นะคะ แต่วันนี้ก็ต้องพูดในหลายเรื่องค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ กลับมาพูดเรื่องนี้อีกครั้งก็อยากจะพูดให้ เข้าใจชัดเจนขึ้นนะคะว่ารัฐบาลมองเห็น Soft Power แล้วก็โอกาสที่จะสร้างประโยชน์ให้กับคนไทยและประเทศไทยของเราได้ยังไงบ้างค่ะ ประเทศไทยนะคะ ตอนนี้ก็ยังติดอยู่ในกับดักของรายได้ปานกลางมาประมาณ 10 กว่าปีแล้วนะคะ ซึ่งรัฐบาลก็มองเห็นว่าอยากจะดันยังไงให้เราเป็นประเทศที่มีรายได้สูงค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยในเรื่องของการศึกษา หรือว่าจะเป็นปัจจัยในเรื่องความเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีต่างๆ ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมากๆนะคะ ก็จะเป็นข้อจำกัดต่างๆ ที่ทำให้ ประเทศไทยก็ยังอยู่ในเป็นประเทศที่มีรายได้ปานกลางอยู่นะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าเราต้องมีความจำเป็นในการปรับเปลี่ยนยุทธศาสตร์ทางเศรษฐกิจนะคะ เพื่อจะขับเคลื่อนประเทศไทยให้ไปต่อได้ และแน่นอนว่า Soft Power ค่ะ ก็เป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่จะทำให้รายได้ของคนไทยมีสูงขึ้นนะคะ ซึ่งรัฐบาลเชื่อมั่นค่ะว่า Soft Power ก็จะเป็นเครื่องยนต์เป็นกลไกอย่างหนึ่งที่จะขับเคลื่อนให้เศรษฐกิจของประเทศไทยก้าวกระโดดได้ในทศวรรษหน้านี้ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็หวังว่า Soft Power นี่เองค่ะจะสามารถยกระดับชีวิตของคนไทยได้นะคะมากกว่า 10 ล้านคน ประเทศไทยของเราค่ะอย่างที่ทราบกันอยู่แล้ว มีวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ แล้วก็มีเสน่ห์ เวลาคนถามดิฉันนะคะว่าจะอธิบาย Soft Power สั้นๆ ยังไง ดิฉันใช้คำว่าเสน่ห์ตลอด เพราะรู้สึกว่าคำว่าเสน่ห์เนี่ยมันตอบโจทย์นะคะ Soft Power คืออะไร มันก็คือเสน่ห์ของคนไทยนี่แหละที่มีอยู่ เสน่ห์ของวัฒนธรรม เสน่ห์ของประเทศเราที่ทำไมคนมาประเทศไทยแล้วก็อยากมาอีก คนได้ชิมอาหารไทยก็อยากชิมอีก คนมาเจอคนไทยแล้วก็รู้สึกอยากจะเจอ อยากจะรู้จักเพิ่มมากขึ้นอีก นั่นก็คือเสน่ห์ค่ะ ซึ่งเป็นการดึงดูดทำให้คนทั่วโลกเห็นคุณค่า แล้วก็เห็นความเป็นไทยของเรานะคะ ซึ่งแน่นอนว่า คนไทยเองก็มีศักยภาพอีกเยอะมากๆค่ะ แต่ว่าสิ่งที่รอก็คือรอโอกาสในการที่จะมีส่วนร่วมได้รับการพัฒนาได้รับโอกาสที่เพิ่มมากขึ้น ก็จะทำให้คนไทยไปต่อได้ไกลมากๆค่ะ ดังนั้นเองค่ะ หัวใจที่สำคัญของ Soft Power เลย ก็คือการพัฒนาแรงงานทักษะต่ำให้เป็นแรงงานทักษะสูงค่ะ แล้วก็เพิ่มมูลค่าของสินค้าและบริการทักษะสูง ด้วยความคิดสร้างสรรค์ต่อยอดด้วยนวัตกรรมทำ branding แล้วเกิดการเล่าเรื่องจาก branding ดังนั้น ให้คนทั่วโลกได้เข้าใจแล้วก็ได้เห็นคุณค่าค่ะ การต่อยอดเพิ่มทักษะที่มีอยู่แล้วหรือที่เราเรียกกันประจำๆก็คือคำว่า upskill นะคะและการฝึกอบรมทักษะใหม่ๆก็คือ reskill นั่นเองซึ่งเราก็จะได้ยินทุกภาคส่วนพูดกันว่า upskill reskill นะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ มหาลัยภาคเอกชนแรงงานก็พูดคำนี้อยู่ตลอดเวลาแต่ว่าทุกๆฝ่ายก็ทำแยกส่วนกันยังไม่มีการนำมารวมกันบูรณาการร่วมกันหรือว่ามา integrate กันนะคะเพราะฉะนั้นการเอามาร่วมกันนี่แหละจะทำให้เกิดการพัฒนาอย่างก้าวหน้าให้ได้เต็มรูปแบบมากขึ้น การทำนโยบาย Soft Power ของรัฐบาลในครั้งนี้ค่ะเราก็ทุกท่านอาจจะเคยได้ยินกันอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ1ครอบครัว1 Soft Power ที่เราเรียกกันว่า One Family One Soft Power สั้นๆก็ OFOS ค่ะ OF OS นะคะก็คือ OFOS เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คิดว่าเราอยากจะกระจายในเรื่องของโอกาสให้ไปถึงทุกครอบครัวทุกหมู่บ้านทุกชุมชนเพื่อจะได้ให้ทุกคนทุกรุ่นทุกวัยทุก เขาเรียกว่าอะไรมีไม่ต้องกำหนดว่าจะเป็นใครมาจากไหนเรียนจบอย่างไรก็สามารถมีโอกาสเข้ามาร่วมใน OFOS นี้ได้ทุกคนเช่นกันค่ะ อันนี้เราอยากให้การอบรมเนี่ยมันจะมีการอบรมที่พัฒนาหลักสูตรโดยเอกชนนะคะเพราะว่าเราในฐานะของรัฐบาลเองเนี่ยก็ทราบดีว่ารัฐบาลไม่สามารถจะเป็นโน้ตฮาวหรือเป็นผู้รู้ในทุกๆอุตสาหกรรมได้เราจึงต้องอาศัยภาคเอกชนเข้ามาช่วยในการเขียนในเรื่องของหลักสูตรอบรมนะคะแล้วก็เราก็จะจัดทำทั้ง onsite แล้วก็ออนไลน์ทั้งสองอย่างเลยเพื่อจะให้หลักสูตรการอบรมนี้เข้าถึงประชาชนทุกๆคนค่ะและอย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะคะก็อยากให้ ไม่มีข้อจำกัดในการรับฝึกอบรมนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นอายุก็ตามอายุมากแล้วถามว่ามาเข้าโปรแกรม OFOS นี้ได้ไหมได้ค่ะทุกอายุเข้าได้ไม่ต้องมีวุฒิการศึกษาใดทั้งสิ้นก็สามารถเข้ามาได้นะคะไม่ต้องบอกว่าต้องจบอย่างนั้นอย่างนี้มาไม่มีแต่ขอให้มีความสนใจในอุตสาหกรรมต่างๆที่รัฐบาลได้จัดเตรียมไว้แล้วก็มีความตั้งใจจริงถามว่าต้องมี skill ที่ล้ำเลิศมาไหมเพื่อจะมา upskill reskill ต่อไม่จำเป็นค่ะมีความสนใจมีความตั้งใจที่มาทำอาหารเองอยู่กับบ้านที่บ้านชมว่าอร่อยเราก็สามารถเข้าหลักสูตรเพื่อจะมีความเป็นทางการเป็นระบบมากขึ้นนี่คือสิ่งที่รัฐบาลตั้งใจทำไว้ค่ะ เป้าหมายของเราก็คือการทำให้ทุกๆคนสามารถ เข้ามาประกอบอาชีพที่เกี่ยวข้องกับ Soft Power ได้ทุกสาขาแล้วก็ยกระดับสินค้าและก็บริการจากวัฒนธรรมไทยค่ะให้มีคุณภาพเพิ่มมากขึ้นสร้างสรรค์มากขึ้นมีเสน่ห์มากขึ้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากให้ ที่อยากให้เกิดขึ้นนะคะก็คือความสำคัญการเห็นคุณค่าของวัฒนธรรมเหล่านี้ ความสามารถพิเศษเสน่ห์เหล่านี้ค่ะให้มากโดยที่ไม่ต้องมัวแต่คำนึงถึงเรื่องของ economy of scale หรือว่าการต้องแข่งขันการลดต้นทุน ของสินค้านะคะคนผลิตต่างๆนี่ก็คิดว่าเราก็ต้องทำต้นทุนให้ถูกเพื่อจะมีโอกาสแข่งขันได้ซึ่งบางทีสมมุติเราจะต้องทำแข่งขันกับประเทศจีนซึ่งประเทศจีนเองเนี่ยมี economy of scale ที่มากมายนะคะประชากรของเขาเองก็เยอะมากกว่าเราหลายเท่าซึ่งยังไงเนี่ยทำออกมาคนผู้บริโภคก็มีมากมายถ้าเราจะต้องแข่งอย่างนั้นอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันก็จะทำให้เราต้องใช้พลังมากนะคะแล้วก็ต้องลดต้นทุนอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ทำให้กำไรเราก็เล็กลงเรื่อยๆบางลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลก็อยากจะให้ใช้ Soft Power ตรงนี้นี่แหละสร้างอาชีพสร้างความสามารถที่ unique ออกมาที่เป็นของเฉพาะของคนไทยซึ่งมีดีอยู่แล้วแค่ต้องการโอกาสแล้วก็ต้องการการสนับสนุนเท่านั้นค่ะ ขอยกตัวอย่างนะคะจะได้เห็นภาพชัดๆตอนนี้ก็ดิฉันก็ได้เรียนรู้ แบรนด์ใหม่ๆของคนไทยเยอะแยะเลยค่ะมีทั้งสเกลกำลังเพิ่งเริ่มแล้วก็สเกลที่ค่อนข้างจะไประดับโลกแล้วนะคะก็มีแบรนด์หนึ่งที่ชื่อแบรนด์กรกฎนะคะก็จะทำพวกประติมากรรมไม้ไผ่จากภูมิปัญญาของคนไทยเองเนี่ยค่ะเขาจะสานไม้ไผ่ บางทีก็ทำเป็นในเรื่องของ อะไรนะคะ ค่ะ สานไม้ไผ่ในเรื่องของเฟอร์นิเจอร์นะคะทำเป็นโคมไฟหรือว่าอะไรพวกนี้หรือว่าบางทีก็จะทำในเรื่องของ display ติดอยู่บนเพดานห้อยลงมาสวยงามหรือ display แฟชั่นต่างๆซึ่งเขาเองเนี่ยไปไกลถึงอยู่ในประเทศจีนฝรั่งเศสแล้วก็รอบโลกเนี่ยพยายามจะติดต่อมาเพื่อจะให้แสดงผลงานเหล่านี้นี่แหละค่ะคือศักยภาพแล้วก็ความสามารถของคนไทยพื้นบ้านเริ่มจากภูมิปัญญาพื้นบ้านแล้วก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆแล้วก็นำเสนอไปสู่สายตาของทั่วโลกได้อันนี้คือสิ่งที่รัฐบาลก็อยากสนับสนุนให้เกิด ศิลปินเหล่านี้เกิดอาชีพแบบนี้มากขึ้นเรื่อยๆสเกลที่เล็กอยู่ก็ค่อยๆใหญ่ขึ้นขยายในหมู่บ้านในจังหวัดจนมาถึงระดับของประเทศแล้วก็ระดับโลกนี่คือสิ่งที่รัฐบาลใฝ่ฝันไว้ค่ะ ตอนนี้นะคะก็เรามีเรื่องของศิลปินแล้วนะคะเรื่องของ อยากให้ไปไกลถึงตลาดโลกเพราะว่าเราก็รู้ดีว่าตลาดโลกเนี่ยมันไร้พรมแดนนะคะแล้วก็ไม่มีขอบเขตจำกัดเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะผลักดันคนไทยค่ะอีกอย่างหนึ่งที่คิดว่าทุกหลายๆคนก็คงได้ยินอยู่แล้วค่ะในเรื่องของฝีมือการทำอัญมณีของคนไทยเชื่อไหมคะว่า แบรนด์ดังๆที่เราใส่ๆกันอยู่ เป็นแบรนด์ที่ทำที่ประเทศไทยโดยฝีมือคนไทยแต่เราไม่ทราบด้วยซ้ำว่าเป็นฝีมือคนไทยโรงงานไทยผลิต ออกไปขาย ข้างนอกเนี่ยแพง แล้วก็ได้ราคามากมายแต่พอเรากลับมาดูที่คนไทยเองคนไทยเองกลับได้ค่าแรงที่น้อยมากๆนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่น่าเสียดายว่าโอ้โหฝีมือดีแล้วก็เนี้ยบทุกอย่างนะคะดีไซน์ก็สวยแต่ว่ากลายเป็นว่ากำไรทุกอย่างก็ไปตกอยู่กับแบรนด์หมดทำให้ช่างฝีมือของคนไทยเนี่ย กลายเป็นว่าได้ตังค์นิดเดียวนะคะตัวดิฉันเนี่ยได้ลงพื้นที่พบเจอกับพี่น้องหลายๆจังหวัดค่ะแล้วก็ได้ไปเจอ เทคนิคการทำผ้าไทยบ้างล่ะการปั้นบ้างล่ะที่เป็นเทคนิคที่สุดยอดนะคะขอยกตัวอย่างหนึ่งที่นะคะ ไป ดูเรื่องผ้าไทยมาก็ไปเห็นคุณยายนั่งทอผ้าไหมนะคะแล้วก็ใช้เงินเป็นเส้นเป็นเงินเนี่ยนะคะเข้าไปในผ้าทีละเส้นทีละเส้นโอ้โหผ้าไหมออกมาสวยงามดิฉันก็โอ้เงินเนี่ยโอ้โหทำสวยมากเลยนะเขาบอกว่าการที่จะมาทำผ้าไหมที่ใส่เงินเข้าไปเนี่ยค่ะจะต้องให้คนที่จะมาทำช่างที่จะมาทำเนี่ยลองใส่สร้อยเงินก่อนว่าเหงื่อของเขาอ่ะได้ทำปฏิกิริยาให้เงินเนี่ยมันดำไหม ถ้ามันดำเนี่ยไม่สามารถเป็นคนที่มานั่งถักทออันนี้ได้เพราะจะทำให้เงินที่อยู่ในผ้าไหมเป็นดำไปด้วยแต่ว่าถ้าใส่แล้วเหงื่อไม่ทำปฏิกิริยาก็สามารถเป็นช่างได้อันนี้คือดีเทลแล้วก็คือความใส่ใจของคนไทยที่ นึกถึงวิธีการต่างๆนี้ออกแล้วเขาก็ นั่งทำผ้าไปดิฉันก็ถามว่าถามเด็กวัยรุ่นว่า แล้วน้องล่ะได้ทำผ้าแบบคุณยายไหม เขาบอกไม่ทำก็ส่ายหน้าไม่ทำก็ถามว่าทำไมล่ะไม่ทำบอกว่าทำมันทำยากทำยากทำนานค่าแรงน้อย ดิฉันได้ยินฉันก็โอเคก็เข้าใจว่าโอเคค่าแรงน้อยใช้เวลาทำนานมากแต่ท่านทราบไหมคะว่าอย่างนาฬิกาปาเต็กฟิลิป โด่งดังราคาแพง มีช่างแค่หนึ่งคนที่ทำตัว detail ข้างในในรุ่นนาฬิกานั้นๆซึ่งผลิตปีหนึ่งอาจจะได้ไม่กี่เรือน 10-20 เรือนว่าไปแต่ว่าค่าตัวของคนนั้นเนี่ยแพงมากๆมหาศาลแล้วมีแค่หนึ่งคนเท่านั้นที่ทำได้ตามรุ่นของนาฬิกานะคะดิฉันคิดว่าแรงงานแบบนี้อยากให้เกิดขึ้นในประเทศไทยที่ความ unique ความสามารถที่มันหาไม่ได้ที่ไหนแล้วเนี่ยเราอยากจะคงตรงนี้ไว้และอยากให้เด็กรุ่นต่อๆไปได้เห็นคุณค่าว่า งานคราฟต์งานฝีมือเหล่านี้มันสร้างอาชีพให้เขาได้จริงๆมันสามารถเป็นสิ่งที่ เป็นมูลค่าอันพิเศษของประเทศได้จริงๆได้ภูมิใจแล้วก็ได้โชว์ผลงานคืออยากให้สิ่งที่เป็นงานคราฟต์หรืองานฝีมือเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาภูมิใจมากกว่านี้ได้ตังค์มากกว่านี้พูดง่ายๆนะคะคือการเปิดโอกาสเหล่านี้ให้เกิดขึ้นดิฉันคิดว่ามันทำได้แน่นอนในศักยภาพของคนไทยที่มีอยู่แล้วก็ต้องการการสนับสนุนแล้วก็ ทีมงานที่ทำอย่างเป็นระบบอันนี้ก็ทำให้เกิดขึ้นได้ค่ะก็เป็นสิ่งที่อยากจะเอามาแชร์นะคะว่าได้ไปเจอมาจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหฝีมือคนไทยเนี่ยไม่ธรรมดานะคะไม่ใช่แค่ในเรื่องผ้าไทยเรื่องอื่นๆอีกเยอะแยะค่ะ แล้วก็ขอจะแชร์ต่อนะคะจาก2เรื่องนี้ที่ยกตัวอย่างมานะคะก็อยากจะให้เห็นจริงๆว่าศักยภาพของคนไทยมีอยู่จริงนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้แค่ซื้อขายกันได้ต้องฝึกฝนใช้เวลาอย่างมากค่ะ ตอนที่ดิฉันได้มีโอกาสไปประชุมที่กาตาร์นะคะประชุม ACD มาแล้วก็ประเทศลาวคืออาเซียนค่ะ ทุกประเทศเริ่มพูดถึงคนไทยในเรื่องที่ว่ามีอะไรดีบ้างพูดอย่างแรกเลยคือเรื่องของฟู้ดหรืออาหารนั่นเองนะคะซึ่งอาหารไทยเนี่ยเป็นสิ่งที่คนทั่วโลกรู้จักอยู่แล้วหลังจากว่ารู้ว่าคนไทยเป็นคนน่ารักแล้วเนี่ยอาหารไทยอร่อย ไปประเทศไหนก็มีแต่คนชอบอาหารไทยนะคะซึ่งก็เป็นสิ่งที่น่าภูมิใจอย่างมากและตอนนี้ค่ะประเทศไทยของเราเองก็ถือว่าเป็นประเทศที่สงบสุขนะคะเพราะฉะนั้นประเทศอื่นๆที่อาจจะยังมีความไม่สงบสุขอยู่บ้างในประเทศหรือระหว่างประเทศนะคะเขาก็เริ่มมองหาในสิ่งที่ประเทศไทยสามารถจะสนับสนุนได้นั่นก็คือเรื่องของอาหารไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ food security หรือเป็นเรื่องของอาหารที่สามารถเก็บได้ในระยะเวลานานๆซึ่งอันนี้ค่ะการที่เราจะมีเรื่องอาหารที่เป็นจุดเด่นเนี่ยเราเคยมีสมัยก่อนก็คือครัวไทยสู่ครัวโลกนะคะก็คือทำให้ฝรั่งเนี่ยได้สามารถทดลองอาหารไทยที่มีรสชาติเหมือนทำที่เมืองไทยจริงๆเหมือนกำลังนั่งรอที่ร้านอาหารในเมืองไทยเลยล่ะแล้วก็ได้ทานรสชาติอย่างนั้นในที่ต่างประเทศได้เพราะฉะนั้นค่ะเราก็ต้องมีการปรับปรุงต่อในเรื่องของการถนอมอาหารนะคะแล้วก็ต้องส่งออกอาหารไทยที่พร้อมที่มีรสชาติอร่อยเหมือนที่อยู่ที่เมืองไทยเทคโนโลยีต่างๆนี้นะคะก็จะต้องถูกพัฒนาขึ้นในทุกๆเมนูซึ่งตอนนี้ค่ะก็มีในเรื่องของเทคโนโลยีถนอมอาหารที่เก็บได้นานถึง2ปีแล้วค่ะเติมนวัตกรรมของอาหารด้วย Food Lab นะคะแล้วก็สามารถรักษารสชาติสามารถรักษากลิ่นของอาหารให้กับนักชิมทั่วโลกได้อันนี้ก็จะเป็นการเปิดโอกาสให้กับวงการอาหารไทยแล้วก็คนไทยอย่างมากค่ะ ก็มีตัวอย่างนะคะไม่ทราบทุกท่านเคยได้ยินหรือเปล่าที่มีช่วงหนึ่งเป็นไวรัลนะคะเรื่องของขนมครก ที่ดังมากที่อเมริกานะคะก็ไปขายในซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะแล้วก็เราสามารถเอาขนมครกเนี่ยไปอุ่นทานแล้วก็รสชาติเหมือนที่ออกจากเตาเลยนะคะดิฉันก็ได้เห็นไวรัลอันนี้เยอะนะคะมีคนไทยเองก็ไปซื้อมาแล้วก็ทำ TikTok ว่าอร่อยจริงๆเหมือนที่ซื้อที่เมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นไวรัลแล้วก็ทำให้เกิดความ โด่งดังอย่างมากอยู่ช่วงหนึ่งนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าจะเปิดโอกาสให้กับคนไทยได้เยอะค่ะก็คือการใช้นวัตกรรมถนอมอาหารนะคะ อย่างเช่นอาหารอิตาเลียนเนี่ยเป็นอาหารที่มีทุกประเทศนะคะเราก็สามารถหาได้ในซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยอย่างของประเทศไทยเองก็เราสามารถซื้อพิซซ่าใช่ไหมคะเป็น frozen สามารถอุ่นทานได้ก็มีหลายยี่ห้อหลายแบบก็สามารถอร่อยเหมือนที่ทานที่อิตาลีได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลก็เชื่อว่าอาหารไทยเองก็สามารถพัฒนาไปถึงจุดนั้นได้เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเมนูต้มยำเมนูต้มยำยำกุ้งของเราเป็นเมนูพะแนงเนื้อผัดกะเพราต้มข่าไก่อะไรก็ได้ที่ทำให้ฝรั่งรู้จักเรามากขึ้นนะคะ นวัตกรรมถนอมอาหารเหล่านี้นะคะแล้วก็จะมีการใช้เทคโนโลยีค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ retort หรือว่า frozen food นะคะอาหารแช่แข็ง ถ้าเราสามารถยืดอายุอาหารได้ก็จะเพิ่มโอกาสให้กับคนไทยได้อีกเยอะค่ะเทคโนโลยีเหล่านี้ค่ะเราก็ถือว่าจะเป็นโอกาสใหม่ๆของคนไทยนะคะลองนึกภาพดูว่าถ้าเรามีโรงสีข้าวในชุมชนได้นะคะเราก็สามารถมีนวัตกรรมการถนอมอาหารได้แล้วก็แบบเครื่อง retort ในชุมชนค่ะตอนนี้การวิจัยจากสถาบันอาหารราคาเหลือเครื่องละเพียงละไม่กี่แสนแล้วนะคะก็สามารถกระจายได้ถ้าชุมชนไหนมีเมนูเด็ดเนี่ยก็สามารถใช้เครื่องนี้ทำให้มันเป็นเก็บเป็นอาหารที่สามารถเก็บได้2ปีแล้วก็ส่งออกไปขายให้ต่างประเทศได้อันนี้ก็เป็นการเผยอาหารท้องถิ่นไปสู่ทั่วโลกได้อีกอันนี้ก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งของคนไทยค่ะ นอกจากนั้นนะคะในเรื่องนี้เราก็รัฐบาลก็ทราบดีค่ะว่าเราต้องเร่งทำเพราะว่าความมั่นคงของอาหารเนี่ยค่ะจะกลายเป็นแหล่งรายได้ของคนไทยแล้วก็มีความสำคัญอย่างมากต่อโลกอนาคตด้วยค่ะ ประเทศไทยนะคะยังมีโอกาสอีกมากมายค่ะอีกหนึ่งสิ่งที่ทุกประเทศที่ดิฉันได้เจอได้พูดถึงนั่นก็คือ wellness ค่ะเรื่องของ wellness ของคนไทยเนี่ยเป็นสิ่งที่ดังมากทั่วโลกแล้วก็ได้รับการยอมรับนะคะดิฉันก็ รู้สึกว่าเราอยู่ในประเทศบางทีเราก็ลืมคิดนะเราเห็นการนวดแผนไทยแผนโบราณต่างๆเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่ง common ของเรานะคะแต่ไปถึงเนี่ยประเทศใหญ่ๆเขา mention เรื่องนี้ของเราเลยค่ะว่า wellness บ้านอยู่นี่ดีมากเลยนะการรักษาสุขภาพหรือว่าแม้กระทั่งอาหารหรือการแพทย์ของเราเนี่ยก็ดีมากทั่วโลกยอมรับนะคะแล้วก็อยากจะลงทุนร่วมกับเราด้วยนี่คือสิ่งที่สองที่ต่างชาติเห็นสนใจในเรื่องนี้นะคะแล้วก็คิดว่าสามารถเป็นธุรกิจที่ต่อยอดให้เติบโตขึ้นได้อีกค่ะ แน่นอนเรามีเรื่องอาหารสุขภาพสมุนไพรไทยซึ่งเรามีภูมิปัญญา ซึ่งเป็นมรดกโลกนะคะเช่นอย่างการนวดไทยเนี่ยก็เป็นมรดกโลกแล้วมวยไทยอีกนะคะเขาก็เอาเรื่องมวยไทยกับ wellness เนี่ยมาเสริมกันเพราะว่ามวยไทยก็ถือเป็นการออกกำลังกายทำให้ร่างกายแข็งแรงแล้ว wellness คือการนวด หรืออะไรพวกนี้ที่ต่างชาติยอมรับเป็นอย่างมากนะคะซึ่งเราก็ต้องพัฒนาระบบต่างๆต่อไปค่ะนอกจากนี้ค่ะอีกเรื่องนึงที่คนพูดถึงมากนะคะเป็น human made tourism ค่ะหรือว่าวัฒนธรรมประเพณีของเรานี่เองที่มีกันอย่างที่ดังสุดของเราก็สงกรานต์ลอยกระทงนะคะอันนี้ทั่วโลกก็รู้จักแล้วก็อยากจะมาเมืองไทยช่วงนี้มากเป็นพิเศษนั่นก็คือเป็นช่วงเหมือน high season ของเรานะคะที่ต่างชาติก็จะเข้ามาแต่นอกจาก ประเพณีเหล่านี้เนี่ยเราก็ยังมี ประเพณีของท้องถิ่นอีกมากมายนะคะที่บางทีเราคนไทยด้วยกันเองยังไม่ทราบเลยว่าจังหวัดต่างๆเขาก็มีประเพณีเหล่านี้มีวิถีแบบนี้ซึ่งน่าสนุกสนานอีกมากมายนะคะที่จะเสริมเรื่องการท่องเที่ยวได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผีตาโขนนะคะแห่เทียนพรรษาบุญบั้งไฟ เป็นเทศกาลต่างๆเนี่ยทำให้เราสามารถนำมาจัดเรียงกันได้และทำให้ประเทศไทยของเราเนี่ยมี low season ได้สั้นที่สุดหรือ low season ไม่ low จนเกินไปทำให้ต่างชาติสามารถเข้ามาเที่ยวเมืองไทยได้ทั้งปีอันนี้ก็เป็น plan ที่ทาง Soft Power ได้วางไว้ตั้งแต่แรกนะคะว่าอยากจะเชื่อม festival ทั้งหมดไว้ด้วยกันแล้วก็ทำให้ประเทศไทยเป็นเมืองน่าเที่ยวทั้งปีนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะว่า ต่อจากนี้นะคะเราก็จะต้องทำให้เศรษฐกิจหมุนเวียนในทุกท้องถิ่นไม่ได้เน้นแค่จังหวัดที่เป็นจังหวัดหลักๆอย่างเดียวเมืองรองด้วยก็เช่นกันก็อยากให้ชาวต่างชาติได้รู้จักนะคะว่าไม่ใช่เราจะแค่รู้จักกรุงเทพและเชียงใหม่และเราก็จะรู้จักน่านรู้จักอย่างอื่นไปด้วยนะคะแถวๆนั้นที่ จริงๆแล้วน่าเที่ยวอีกเยอะนะคะตัวดิฉันไปมาเองก็รู้สึกว่าโอ้บางทีไปแค่เช้าเย็นกลับยังรู้สึกว่าอยากจะอยู่ต่อนะคะเพราะฉะนั้นเสน่ห์ตรงนี้นี่แหละที่เราจะสามารถพัฒนาแล้วก็บอกเล่าเรื่องราวให้ชาวต่างชาติเขาเข้าใจแล้วก็อินกับเราได้ ทั้งหมดที่กล่าวมานะคะก็เป็นโอกาสของประเทศไทยค่ะในกรอบของคำว่า Soft Power นะคะเราก็จะอยากจะยกระดับชีวิตของพี่น้องประชาชนตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้ค่ะสิ่งที่สำคัญนะคะอย่างหนึ่งที่ดิฉันก็ได้คุยกับทีมนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยรัฐบาลกับประชาชนเหมือนเป็นหุ้นส่วนกันค่ะ เป็นหุ้นส่วนยังไง ถ้าประชาชนมีระดับรายได้ที่ดีมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นรัฐก็สามารถเก็บภาษีจากประชาชนได้มากขึ้นและภาษีเหล่านั้นก็นำไปพัฒนาประเทศได้มากยิ่งขึ้นต่อยอดได้มากยิ่งขึ้นแล้วก็กลับสู่ถึงมือประชาชนอีกครั้งได้อย่างเต็มที่นะคะอันนี้นี่เองก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลมองเห็นแล้วก็อยากจะพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ไปต่อนะคะแล้วก็ให้มีโอกาสเพิ่มมากขึ้นในทุกๆคนทุกๆรุ่นทุกๆวัยทุกๆภาคส่วนอันนี้ก็เป็นความตั้งใจของรัฐบาลค่ะก็อยากให้เรามาร่วมกันค่ะร่วมกันพัฒนาประเทศของเรานะคะให้เจริญก้าวหน้าอย่างก้าวกระโดดขึ้นไปค่ะแล้วก็แน่นอนค่ะให้คนไทยนะคะมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันค่ะขอบคุณค่ะ